สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมวันนี้มาอัปเดตรถ ที่มีอยู่ที่ร้านนะครับ เพราะว่าซื้อเข้าทุกวันเลย แล้วก็ขายออกไปเป็นบางคันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้มีคันไหนบ้าง แล้วส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวขอช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดู คันนี้ก็เป็นเจ้าตรงฟงเครื่อง หนึ่งพัน ซีซี คันนี้ประตูปีกนก ส่วนฝาเปิดข้างเนี่ย มีของใหม่มาให้ยังไม่ได้ใส่ อันนี้ก็จะมีซิงค์ปูพงปูพื้นมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาท แอคคอร์ดไฟท้ายก้อนเดียว สภาพประมาณนี้นะครับ ภาษี หกแปด ภายในเบาะหนัง แอร์เย็น คันนี้รอล้างทำความสะอาดนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท สามห่วงเกียร์ออโต้ คันนี้สองระบบ อันนี้ก็ สองหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวรอถ่ายรูปลงขาย Honda Accord ตาเพชรยังอยู่นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท โตโยต้าตูดเป็ดนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้สองระบบเหมือนกัน ช่วงล่างโคตรดีเลย ภาษี หกหก สองหมื่นเก้าพัน บาท เชฟแคปติว่าเจ็ดที่นั่งดีเซล เครื่องแห้งๆ ภาษี หกแปด หนึ่งแสน บาทถ้วน รถตู้นิสสันเออร์แวน สามหมื่นห้าพัน บาท เครื่องดีเซล ที ดี สองเจ็ด เล่มเอกสารครบ สนใจคันไหนสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง เจ็ด สอง ดูรถอำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทรายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ